สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ ด่วนกสทช.สั่งสถานีโทรทัศน์ทุกแห่งระงับโฆษณาหวยออนไลน์ โดยมีใจความสำคัญระบุว่า การดำเนินกิจกรรมในการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ จะต้องเผยแพร่ด้วยข้อมูลที่ถูกต้อง ชัดเจน และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน แต่ห้ามเป็นการเชิญชวน จูงใจให้ซื้อ เพราะจะถือว่าเป็นการพนันแทน ดังนั้นนะครับ จึงขอให้สถานีโทรทัศน์ดำเนินการตรวจสอบ แก้ไข ปรับปรุง หรือระงับโฆษณาที่ไม่สอดคล้อง หากไม่ปฏิบัติตามนะครับ กสทช.จะดำเนินการตามกฎหมายในขั้นตอนต่อไป
ไม่กระทบหรอกครับ เราก็ต้องไปดูกฎหมายว่ามันทำได้ไหม ก็คือเขาห้ามโฆษณาเชิญชวน ถ้าโฆษณาผมไม่เชิญชวนก็ไม่มีปัญหานี่ครับก็ยังขายได้เหมือนเดิมครับ ยอดไม่ได้ตก แต่ลูกค้าสมัครใหม่ลดลงแค่นั้นเอง
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรประกาศแจ้งถึงผู้ที่มาใช้บริการลานจอดรถ หากจอดรถไม่เกิน 30 นาทีจะจอดฟรี แต่หากจอดเกิน 30 นาทีขึ้นไป จะคิดชั่วโมงละ 20 บาท เหมาจอดทั้งวัน 250 บาท และรายเดือนจะอยู่ที่ 2,000 บาท แต่เนื่องจากยังอยู่ในช่วงทดสอบระบบ จึงยังไม่เริ่มคิดค่าบริการ ส่วนที่ลานจอดรถสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสามารถรองรับรถยนต์ได้ถึงประมาณ 1,600 คัน เข้าบ่อยจนต้องแขวนป้าย เจ้าของสถานตรวจสภาพรถและร้านอาหารนครรังสิตสุดจะทน ขึ้นป้ายห้ามตำรวจเข้าตรวจค้น นางสาวกาญจนานะครับ เจ้าของกิจการ กล่าวถึงสาเหตุที่ต้องแขวนป้ายขนาดใหญ่นะครับจำนวน 4 ป้ายไว้ว่า เพราะทุกครั้งที่มีด่านตรวจของสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ที่ห่างจากสถานประกอบการของตนนะครับประมาณ 100 เมตร เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการ มักจะมีตำรวจนะครับเข้ามาขอตรวจค้นร่างกาย และตรวจสอบเอกสารต่างๆ บริเวณลานจอดรถอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้ลูกค้านะครับรู้สึกรำคาญ และไม่เข้ามาใช้บริการ จนต้องปิดร้านอาหารไป ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่ชื่อว่าพินทวีศักดิ์ได้โพสต์คลิปสุดน่ารักนะครับของเจ้าแพนด้า แมวเหมียวสายโยคะนะครับในตำนาน ที่ยังคงโชว์ลีลาโยคะสุดนิ่ง ให้เหล่าทาสแมวได้ทึ่งอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าฤาษีดัดตนนะครับ
Let go. Look.
Looking at a crowded street.
ถ้าฤาษีนอนหลับบนอาสม ดูเจ้าเหมียวมันทำสิครับ เจ้าแพนด้าก็จัดให้ได้หมดนะครับทำเอาทาสแมวเอ็นดูหนักมาก จนผุดคำถามว่าทำไมถึงนิ่งได้ขนาดนี้กันนะ เรียกได้ว่ามีประเด็นเดือดไม่เว้นแต่ละวันสำหรับวงการสีกากี ที่มีประเด็นร้อนแรงในตอนนี้นะครับเรื่องรีดเงิน 27,000 บาทจากดาราสาวไต้หวัน ไม่ว่าจะจากเรื่องวีซ่านะครับ VOA หรือบุหรี่ไฟฟ้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางนายหนึ่งนะครับได้ออกมายอมรับกับสื่อ โดยล่าสุดนะครับพลตำรวจตรีสำเริงรองผบชน.ออกมาเปิดเผยแล้วว่าไม่มีการเรียกรับเงินจากดาราสาวไต้หวันแต่อย่างใด ส่วนกรณีที่พบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ยอมรับว่าตำรวจไม่ได้มีการจับปรับแต่ได้ชี้แจงว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีความผิดตามกฎหมายของประเทศไทยพร้อมยอมรับว่าการจะเชิญตัวดาราสาวไต้หวันคนนี้มาให้ข้อมูลนะครับคงเป็นไปได้ยากเพราะขณะนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้ว แต่เบื้องต้นนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานงานหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อกรอกข้อมูลข้อเท็จจริงนี้แล้วมากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับ IOC ไฟเขียวรัสเซียและเบลารุสเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในเอเชีย คณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะครับประกาศให้รัสเซียและเบลารุสนะครับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในทวีปเอเชียได้รัสเซียและเบลารุสนะครับที่ถูกแบนจากทวีปยุโรปก่อนหน้านี้นะครับทั้งสองชาติก็ได้ยื่นเรื่องขอเข้าร่วมกับสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย ซึ่งล่าสุดนะครับได้ผลเรียบร้อยแล้ว และพวกเขานะครับก็สามารถเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2022 นะครับที่จะจัดขึ้นในปี 2023 ที่ประเทศจีนได้ทันที โดยมีข้อแม้ว่าทั้งสองชาตินะครับจะต้องรวมกันเป็นชาติกลาง ห้ามใช้ธงชาตินะครับหรือชื่อในการแข่งขันอย่างเด็ดขาด Netflix นะครับเตรียมใช้นโยบายใหม่เกี่ยวกับการแชร์รหัสผ่านให้เหลือเพียง1บัญชีภายในสิ้นเดือนมีนานี้ โดยในขณะนี้นะครับเปิดตัวแล้วใน 5 ประเทศ ประกอบด้วยอาร์เจนตินา โดมินิกัน ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ และกัวเตมาลา ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้ในประเทศเหล่านี้นะครับต้องจ่ายเพิ่มอีก 2.99 ดอลลาร์ เพื่อเพิ่มบ้านในบัญชีของตน สื่อฮ่องกงรายงาน เรียกได้ว่าเป็นคลิปสุดไวรัลนะครับ หลังชาวเน็ตคนหนึ่ง ได้อัพคลิปวิดีโอเจ้าเสือโคร่งไซบีเรียนะครับ ตัวอวบอ้วนขนปุกปุย ที่นั่งจุ้มปุ๊กอย่างโดดเดี่ยวนะครับ และดูเหงาหงอย โดยเจ้าเสืออ้วนตัวนี้นะครับ อาศัยอยู่ในสวนสัตว์แห่งหนึ่ง แต่เพราะความกินจุของมันนะครับ จึงทำให้มันถูกกีดกันนะครับ และถูกเมินจากเสือตัวอื่น แม้จะทำตัวให้น่ารักน่าเอ็นดูสักแค่ไหนนะครับ ก็ไม่มีใครสนใจ ช่างน่าสงสารจริง สื่อต่างประเทศรายงานนาซานะครับจับตาระทึก ดาวเคราะห์น้อยจ่อพุ่งผ่านโลก ใกล้มากนะครับ จนขนลุกซู่ ดาวเคราะห์น้อยนะครับที่มีขนาดเท่ารถบัสกำลังพุ่งผ่านโลกในระยะ 3,600 กิโลเมตร ซึ่งใกล้กว่าดาวเทียมที่โคจรรอบโลกถึง 10 เท่า โดยดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นะครับมีชื่อว่า 2023 BU และมันจะพุ่งผ่านโลกนะครับที่บริเวณทวีปอเมริกาใต้ นาซานะครับยังระบุอีกว่า แม้จะมีความเสี่ยงที่ดาวเคราะห์น้อยนะครับจะชนโลก แต่คาดว่าดาวเคราะห์น้อย 2023 BU จะกลายเป็นลูกไฟนะครับและสลายไป ขณะที่ผ่านเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกในที่สุดนะครับ ซึ่งจะไม่เป็นอันตรายต่อชาวโลก แม้แต่นิดเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จาก 105 Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand